เรื่องจริงเฮงจริง เก่งจริง จับเงินจริงค่ะ 3 วิธีเฮงที่ทำให้คุณถูกรางวัลที่ 1 ได้ 3 วิธีเก่งที่ทำให้คุณขายออนไลน์ 35 นาทีทำยอดขายได้ 556,000 บาท อยากรู้ไหมคะ ตามออนมาดูเลยค่ะ
พี่ออนเบอร์โทรมหามงคลนะเรื่องจริงเจ็บจริงชีวิตจริงประสบการณ์จริงทุกคนปะออนถูกรางวัลที่หนึ่งคุณพระจริงเหรอ มาฮะพี่เจี๊ยบเบอร์เขาดูน่าจะมีโอกาสมีปัญหาจริงๆแหละ081ฮะ
สาธุค่ะ จะคือชีวิตขึ้นเร็วลงเร็วพอขึ้นไปกำลังดีๆอยู่หล่นบุ๊บเขาบอกว่าเป็นตัวเลขเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะค่ะ
อืม อืม
ในเบอร์เนี้ยไม่เหมาะในการทำค้าขายเพราะว่ามีตัวเลข84เบอร์นี้ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เลยอะค่ะ
พี่เจี๊ยบพิมพ์มาว่าเป๊ะมากนี่พี่เจี๊ยบแม่นยำเลยฮะสุดยอดมากๆพี่เจี๊ยบบอกพี่ออนแม่นมากโอ้โห พี่เจี๊ยบบอกตรง 99% คุณพระ
นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับออน ถ้าคุณเป็นคนเชื่อในเรื่องของศาสตร์แห่งดวงดาว โหราศาสตร์ คำทำนายพยากรณ์ ศาสตร์ลายนิ้วมือไม่ว่าจะเป็นฮวงจุ้ยโงเฮงใหม่ล่ะคะ คุณถึงจะไม่เชื่อในเรื่องศาสตร์แห่งตัวเลข แล้วในทางควอนตัมฟิสิกส์นะ เขาบอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนคือพลังงาน พลังงานของตัวเลขก็ส่งผลมีอิทธิพลกับชีวิตคนอย่างมากมาย แล้วคุณล่ะคะ คุณสนใจเรื่องนี้ไหม ถ้าคุณสนใจทักออนมาได้เลยค่ะ ข้อมูลด้านล่างค่ะ